จะเหงาบ้างบางที เพ้อบ้างบางคราว ทุกครั้งที่หลับตา ก็ยังคิดถึงเธอ แม้มันเป็นเพียงอดีต ที่ไม่มีวันหวนมาเจอ แต่จะทำยังไงในเมื่อใจลืมไม่ลง ลอง ฉันลองเปิดใจ หวังเพียงให้ใครสักคนเข้ามา แล้วฉันก็พบว่าอยู่คนเดียวเสียดีกว่า หากต้องมีใครเข้ามาแทนที่เธอ อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดาย แม้ใครจะมองว่าทุกข์ แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึงเธอ และคิดถึงเพียงแต่เธอ แค่เพียงเท่านี้ก็สุขใจ หากเธอเหงาตายก็ยอม